ระดับความสูงไม่ไม่ smooth เลย
ประการหนึ่งมีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรมเก้าประโยคได้
มองมาข้างหน้าครับ มองมาข้างหน้าดูที่ช่างภาพเป็นหลักนะครับ
มากเป็นประวัติศาสตร์ในปีเดียว คือ สิบห้า รูป ก็คือปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมา
หน้าตาเหมือนคนจะสอบผ่านนะรับรองสอบผ่านแน่นอน
ประการหนึ่ง
นั่งเก้าอี้มาถ้าไม่มีทั้งหมดแล้ว
นับเป็นยุคทองแห่งการพัฒนาศึกษาพระปริยัติธรรมอีกยุคหนึ่งของสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
เอาพระคุณเจ้านั่งเก้าอี้ครับ นะอย่าขยับออกให้ไม่ตีตรงกลางนะไม่ตีบังหน้าเรา
พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรพร้อมทั้งคณาจารย์ผู้บริหารสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ได้บริหารการศึกษาของสำนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งสอนเองและกำกับดูแลการสอนของคณะครูอย่างใกล้ชิด มีการวัดผลอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผู้สอบบาลีได้มากกว่า สองร้อย รูปในแต่ละปี นับว่ามากที่สุดในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน มีพระภิกษุสามเณรสอบภาษาบาลีได้เป็นอันดับหนึ่ง